สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจ Facebook ด้วยนะครับ เพจเชฟทิปคนเดิม 99 สำหรับ EP นี้นะครับ ก็มาเก็บตกให้นะครับสำหรับเลขนิมิตฝันปู่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ตำราปลดหนี้นะครับของปู่นะครับ หลังจากเมื่อวานเชฟได้ไลฟ์สดไปแต่ว่าหาใบตำราปลดหนี้ไม่เจอนะครับ ก็มาเก็บตกให้สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ นิมิตฝันปู่ศรีเกตก็เข้าเป็นงวดที่ 10 ติดต่อนะครับ งวดที่ 10 แล้วนะครับ ที่ฝันของปู่แม่นติดต่อนะครับ งวดที่แล้วฝันว่าได้ไปกราบหลวงปู่มั่นนะครับ ก็มีตัวเด่น 0479 แล้วก็มี 93 นะครับ ก็จับคู่ก็ได้ 09 แล้วก็ 93 ตีลังกาก็ได้ 63 นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือตอนปลายงวดเนี่ยปู่ฝันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วปู่ก็มาเน้นให้ก็คือ 790 นะครับ ก็ถือว่าเข้าตรงนะครับสำหรับปู่ศรีเกตนะครับ เอาละครับหลังจากงวดเมื่อวานนะที่เชฟได้เล่าความฝันไปแล้วนะครับ แล้วก็บังเอิญหาเลขสูตรปลดหนี้ของปู่ไม่เจอนะครับ ก็เลยติดค้างเอาไว้นะครับ ก็นำมาเก็บตกให้นะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านที่อาจจะฟังเลขความฝันไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เห็นสูตรปลดหนี้นะครับสำหรับเลขสูตรปลดหนี้นะครับ เลขตำราของปู่นะครับงวดนี้กรองออกมาให้มี 305 319 นะครับ 915 815 905 870 นะครับ ล่าง 39 37 35 15 17 19 นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ปู่ให้มานะครับ สูตรปลดหนี้ปู่ศรีสะเกษนะครับ ใครที่ตามแนวทางเลขตำรานะครับ ก็ตามลองดูนะครับ หรือท่านไหนจะชอบในเรื่องราวของความฝันนะครับ ก็ลองไปพิจารณาจากความฝันของปู่ดูนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเชฟจะเล่าความฝันของปู่ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อท่านที่อาจจะยังไม่ได้รับชมนะครับ เมื่อวานก็ไลฟ์สดไปนะครับสำหรับนิมิตฝันต้นงวดของปู่งวดนี้นะครับ ปู่ศรีเกตได้นะครับ เมตตาเล่าความฝันให้ฟังว่า ปู่ได้ไปเดินอยู่แถวริมริมแม่น้ำโขงนะครับ เดินอยู่แถวริมริมแม่น้ำโขงนะครับ ระหว่างเดินไปเดินมาอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ปู่ก็เลยคิดขึ้นไปว่าเอ๊ะเราจะสามารถเดินข้ามไปฝั่งลาวได้หรือเปล่า อันนี้คือในนิมิตฝันนะครับ ปู่ก็เลยลองเดินไปบนแม่น้ำโขงดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเดินได้นะครับ ปู่สามารถเดินบนน้ำข้ามไปฝั่งแม่น้ำโขงได้นะครับ ข้ามไปฝั่งลาวได้นะครับ ก็เลยเดินข้ามไปรอบหนึ่งนะครับ เดินกลับมาฝั่งไทยรอบหนึ่งก็เลย ในฝันนะในฝันปู่ก็ว่าเอ๊ะลองเดินดูอีกรอบหนึ่งจะได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยลองเดินดูกลับไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ เป็นรอบที่2ก็ไปถึงฝั่งลาวนะครับ แต่ว่าขากลับมาฝั่งไทย ระหว่างเดินมาถึงกลางแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ๆก็จากที่เคยเดินบนผิวแม่น้ำได้นะครับ อยู่ๆตัวของหลวงปู่ก็หล่นตุ้มลงไปในแม่น้ำกลางแม่น้ำนะครับ ในระหว่างนั้นที่หล่นลงไปนะครับ ปู่ก็พยายามว่ายอยู่นะครับ ปู่ก็พยายามว่ายกลับมาฝั่งนะครับ ก็ว่ายเท่าไหร่มันก็กลับมาไม่ถึงนะครับ แล้วช่วงนั้นปู่ก็มีความรู้สึกว่า อันนี้คือในความฝันนะครับ ปู่ก็มีความรู้สึกว่าตัวของปู่เองจมลงในแม่น้ำ นะครับ จมลงไปก้นแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะขาดใจแล้วนะครับ เหมือนจะขาดใจแล้ว นะครับ ก็เห็นแสงขึ้นมาแวบหนึ่งนะครับ อยู่กลางลำแม่น้ำโขง ปู่ก็เลยตัดสินใจว่ายไปหาแสง ที่เห็นที่เป็นแสงสว่างนั้นนะครับ ก็ว่ายไปสุดฤทธิ์เลยว่างั้นนะครับ ปู่บอก นะครับ ก็ว่ายไปตามแสงสว่างนั้นนะครับ พอ ว่ายไปจนสุดแสงปั๊บนะครับ เอ้ากลายเป็น ไปเหยียบบนพื้นดินนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นถ้ำหนึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขงว่างั้นนะครับ อันนี้คือในฝันนะครับ แล้วปู่ก็เลยเดินสำรวจดูในถ้ำเนี่ยก็ปรากฏว่าโอ้มีแต่พระพุทธรูปทองคำเต็มในถ้ำข้างล่างนะครับ เดินไปไกลแค่ไหนก็มีแต่พระพุทธรูปทองคำนะครับ อยู่ในเมืองบาดาลว่างั้นนะครับ ก็เลยเชฟก็เลยเอาใบตำราแปลความฝัน ถ้าฝันว่าเห็นเมืองบาดาลนะครับ ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับ ในตำราแปลความฝัน ก็จะบอกเอาไว้ว่า มีเลขมงคลเด่น1เด่น3เด่น5นะครับ เด่น1เด่น3เด่น5นะครับ แล้วก็ เลขมงคลเด่นรองนะครับ ก็จะมี51 75 380 359นะครับ อันนี้คือเลขมงคล ที่ ดูตามตำราถ้าว่าฝันเห็นเมืองบาดาลนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ หรือว่า จะยึดเอาว่าเดินบนแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวเชฟเอาตำราแปลความฝัน ที่ถ้าเราฝันเห็นว่าเดินในแม่น้ำโขงเนี่ยมาเทียบเคียงให้ดูนะครับ ว่าจะมีตัวเลขที่ตรงกันหรือเปล่านะครับ สำหรับเลขตัวนี้ก็คือเด่น1เด่น3เด่น5 5 1 7 5 3 8 0และ359นะครับ แต่ถ้าเอาตำราแปลความฝันฝันว่า เดินข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ตัวเด่นก็มี3มี5เหมือนกันนะครับมี3มี5มี7มี9นะครับแล้วก็เลขมงคลเด่นรองนี้จะเป็น0 7 2 9 7 8 94แล้วก็983ก็จะเห็นว่ามีชุดที่ตรงกันอยู่นะครับ อย่าง359อย่างเงี้ยก็ตรงนะครับ 359นะครับ983ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเม็ดเดียวนะครับอันนี้คือฝันว่าเดินแม่น้ำโขงนะครับซึ่งปกติปู่ก็บอกมาว่าเอ๊ะถ้าฝันเดินบนแม่น้ำโขง มันก็น่าจะมี1นะครับน้ำ พระเป็น พระสงฆ์เป็น8เป็น9ว่างั้นนะครับก็อาจจะเป็น1819อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือที่หลวงปู่ท่าน เมตตาบอกมานะครับ แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำนะครับตกลงก็น่าจะเป็นล่างนะ อาจจะล่างอาจจะเป็น1819อะไรอย่างนี้นะปู่บอกมานะครับเอาลองดูแล้วกันนะครับงวดนี้ นะครับปู่จะฝันแม่นต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ลองดูท้ายงวดนะครับถ้าปู่ฝันอีกก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าช่วงปลายงวดนี้ปู่ก็ค่อนข้างแม่นทีเดียวนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับเลขความฝันปู่ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ